สวัสดีค่ะ พี่สมมาแล้ว พี่สมมารับน้องหมาไปแล้ว
อยู่บ้านแม่ดา
มารับแล้ว
เป็นยังไงแม่ดา
ป้าดาไม่อยากให้แล้วบัดนี้นั่งนั่ง
นั่งเลยก่อน
ว้ายไม่ให้ไม่ได้เลย
นั่งนั่งป้าดาว่าให้แล้วป้าดา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สม
อะไร
ป้าดาเพิ่นไม่ให้แล้ว
โอ้ยไม่ให้ไม่ได้เลย
มันผูกพันไปแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคิดถึงก็ไปหา
ต้องไปถามถังเงินถังทองก่อนว่าเขาจะไปกับพ่อหรือเปล่าหรือจะอยู่
โอ้ต้องไปต้องไป
หรือจะอยู่กับแม่นม
อยู่กับแม่ มีพ่อมีแม่
วินาทีพี่สมมารับ
เขาจะไปกับพ่อหรือว่าเขาจะอยู่กับแม่
ป้าดาถึงกับน้ำตาไหล
ถังเงินถังทองเอ้ยรีบไปหลบเด้อ
เออ
เพิ่นมารับแล้วเด้อเจ๊
พ่อมารับแล้วรีบไปหลบเด้อ
พ่อมารับแล้ว
จะอยู่กับแม่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งอะไรไว้เปล่า
อ๋อต้มปู
อ๋อแล้วไป
ต้มปูจะกินข้าวก่อนไหม
พี่สมหันมาหน่อยหันมาหน่อย
จะกินข้าวก่อนไหม
เป็นยังไงตาไปอันนี้เห
กินแล้วครับ
กินแล้ว
รอ
เออเออ
อะ
ไปเป็นยังไงไปหาหมอม
เป็นยังไงปุ๊บเบิ่งให้
โอเค
า
ยาเนี่ย
ดีมาก
โอเคดีมาก
อ๋อ
อืมอืม
แต่ว่าเดือน
จ้าจ้า
อีก3 เดือนค่อยไปอีกที
หมอนัดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ 3 เดือน
ครับมกรา
แล้วเขาก็ต้องใส่แว่นกรองแสงกันแดดนี้ไว้ค่ะ
ใช่ใช่มันสว่างเกิน
อื
อันนี้คือไปผ่าตาหรือว่าไปอะไรคะ
ม
เรียบร้อยแล้ว
ผ่าหรือลอก
อ๋อ
ลอกหรือผ่า
เขาไออะไรนะเขายิงเลเซอร์อ่ะ
อ๋อยิงเลเซอร์
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ยุคทันสมัยเนาะ
เออ
เขา
อืม
ว่า
ว่าเป็นอะไรนะ
พี่สมเป็นไรคะดวงตา
เขาเรียกต้อกระจก
อ๋อกระจก
ต้อกระจก
ครับ
บางคนก็เป็นต้อเนื้อเนาะ
อืม
เออแล้ว
ต้อเนื้อเหมือน
แล้วต้อลมล่ะคะ
ไม่ได้เป็น
อ๋อไม่ได้เป็น
เป็นทั้งสองข้างเลยแต่ว่าผ่าเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับ
ถ้าไม่ใส่แว่นตาไม่ได้มันสว่างเกิน
อืม
มันจะแพ้
ไปไหมล่ะเอา
เออ
ใช่
ใส่ขึ้นรถไฟฟ้ามา
บอก
เออ
เอาขึ้นรถ
ก็พาขึ้นรถไฟฟ้า
หรือว่าขึ้นไปรับทางโน้นเลย
ไป ขึ้นไปรับเลย
ไปขึ้นไปรับที่บ้านเลย
จะได้อันนั้นไง
ไป
อืม
ขึ้นไปรับเลยเหรอ
อืม ไปไปพี่สม
ไป
อะไร
ไป
ที่บ้าน
ถังเงินถังทองอยู่บ้าน
รับน้องที่นู่นเลย
เอ้าไม่อยู่นี่เหรอ
อยู่บ้านไม่ได้
นู่นอยู่บ้านนู่นนี่
ไม่
บ้านแม่ดานี่ข้าง
ตรงนี้นี่
เลี้ยงอยู่ที่
นี่
บนนี่
บ้าน
ตรงนี้เอง
อ๋อ
อีอ๋อ
ไปขี่รถไปเอา
เจ้าอย่าเฝ้าเมื่อ
ไป
เออนี่
เอากินข้าวก่อนกิน
ว้าย
ข้าว
ข้าวก่อน
กินละนี่
โอ
กินยังบ่กินมาแล้วนะ
้เขาเชิญกินข้าวก่อน
กินยังบ่กินแล้วบ่
โอ้ โอ้แต่ว่าอยากกินอยู่นี่บ่เคยกิน
นะ
เออเอามานั่งกินข้าวก่อนมา
กินก่อน
บ่กินเล่นบ่ได้บ่
เอากินเลยเอาซิมเบิงซิมเบิง
เอาได้
จิ้มเบิ่ง
มันอร่อยไหมเนี่ย
<laughs> ฝีมือใครฝีมือใคร
ปูนา
คุณอามีแต่ตัวเมียเลยตัวผู้ไม่มีเลย
อืม
เอาก็นั่นแหละตัวผู้น่ะ
ปลอดภัยไร้สารเคมี ไ
นะ
เอา
ม่มียาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น
หน้าลุงหน้า
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเอานั่งก่อนนั่งก่อนงั้น
หน้าลุงเนี่ย อ่ะข้าวเหนียว
เอานั่งนั่งเออ
จิ้ม เลยจำอ๋องเลยจ้า
เอาว่าแล้วเราก็ตุ้มโฮมซะเลย
เออ
มากินด้วยกันดิ
อ่ะไปเดี๋ยวพวกเราเอาข้าวมากินเลยกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อย
นั่งตุ้มโฮมกันก่อนดีไหม
เออกินข้าวเลยกิน
เอาไปกินข้าว เดี๋ยวค่อยเอาน้องหมาไปเนาะ
อืม
อืม
มากินข้าวกันก่อน
ไปเราก็ทำกับข้าวมาพอดีเลย
พอเจ้าของเขามาถึงป้าแม่ดานี่อยากให้บ่
นี่
ไม่อยากให้เลยตอนนี้เจ้าของ
เปลี่ยนใจเลยเหรอ
ผูกพันไปแล้วเนาะดาดา
ไปแล้วเพราะว่า
มันรู้ไหมแต่รู้ไหม
เขาลืมพี่สมไปแล้ว
เออหลายวันแล้วเนาะเป็น เกือบ2 อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งบอก
อาทิตย์กว่าอยู่นะ
อ่า
อันนี้ทิ้งเอาเรื่องยาเนาะ
เออเดี๋ยวเอาไปว่านเอาไปว่าน เอาไปว่านถ้ามันออก
ป้าดาบอกว่าเขาลืม พี่สมไปแล้วนะ
<laughs>
เขาลืมไปแล้วรุ่นนี้
นึกว่าอยู่นู่นน่ะ
เจ้า
ขี่รถ
ไม่ว่าอยู่ไส
น่าจะทำอะไรอีก
ที่วันนั้น
เอ้าก็ย่าบอกให้ตำถั่ว
ไอ
ตำถั่วตำถั่ว
จำตัวกินเหรอ
วันแรกเอามาอยู่นี่แล้วก็วันที่สองก็เอาขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
ที่ได้มะเขือเทศ อยู่ไหน
ทางกลางอยู่ทางเตอ เตอทำ
เราก็กินปูอย่างเดียวนี่แหละ
อืม
นะคะ
เอามาป้ามาเร็ว
คั่วปู
อู้อร่อยเลย
คั่วปู
คั่วปูนา
จ้า
กลับมาที่นี่ย่าลูกเลยชวนโอ้ย
พี่สมมาถึงเมื่อไหร่
มาเมื่อวาน
อืม
ประมาณ4-5 โมง เหนื่อยขับรถไอ้ขี่รถก็เหนื่อยมันไกล
ขึ้นรถแล้วมาลงที่ไหน
ที่แรกว่าจะลงไอ้อะไรนะ
ตอนนี้
สวัสดีอีสาน
กำลังจะตำถั่ว
มาจากขอนแก่น
พี่สมไม่ต้องตกใจนะคะว่าหนูกินข้าวเยอะ
อืม
เอามาที่จะปุ๊
กินเลยกินเลย
เพราะว่าหนูแบ่งกินตอนเที่ยงเลยค่ะ
ปุ๊ ของย่ากับว่าเดี๋ยวเอามาเป็น
กินได้มันก็ดีแล้ว ไปกินไม่ได้มันไม่แย่
แม่ดาก็จะแกงปลาใส่ผักชะอมนะคะ
แย่
อืม
ตอนนี้ก็ มีเจียวมีเจียว พริกเขียวข้างหมดหรอบอก พริกเขียวหมดแล้วเดี๋ยวจะพริกแดง
เหมือนเดิม นี่เด้ เอาที่อันนี้ออกแล้ว
เดี๋ยวนี้ ป้าดาเอาอาหารให้มันกินเลยอ่ะป้าดา
ฮะ
เอาอาหารให้หมากินเหรอ
อาหารเม็ดค่ะ นี่อาหารเม็ดมาน้อยเลยนมมันเลิกแล้ว
เรื่องมันเริ่มมันโตแล้วเหรอ
จ้ามันโตแล้ว
อุ้มไม่ไหวแล้ว
เออ
มีน้ำหนักเยอะ
เออ
ตอนมา2-3 วันแรกอุ้มได้แต่โอ้โห
คุณยูโรให้กินอันนั้นแล้วกินอาหารเม็ดเหรอวะ
อืม
กินดีไหม
อืมกินดีมาก
เออดีแล้วดีแล้วจะได้โตเร็วๆเออ
จะได้โตไวๆ
เมื่อคืนค่อยจับไม่ไหวเลย
ว่าจะไปจะลืมเลยแหละ
เออ
อืมเมื่อเช้าก็อุ้ม
ไม่เห่าไหม
เจ้าเห็นนะเจ้าหนลืม
ไม่
อืม
เลยแหละ
ไม่เห่าเหรอ
ไม่ชอบคน
มันชอบคน
คนเห็นคนก็วิ่งใส่
แต่ว่า
เออ
มันเหมือนกับฟันมันขึ้นหรือเปล่า
อืม
มันจะกัดแล้วตอนนี้
อ๋อ
มันเด็กน้อยฟันขึ้นนะ มันจะในปากมันนะ
ครับ
ฟันมัน
ลุงป้าป้า
เดี๋ยวนี้ไม่กินนมแล้วกินอาหารแล้วอาหารเม็ดแล้วเหรอ
อืม
อืม
โอ้น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
โปรตีนมันเยอะนะ สารอาหารมันเยอะ วันนั้นมาไม่เห็นไอ้ เนี่ยอะไรนะปุ๊อะ
ไอ้ปุ๊อ่ะ
ก็นึกว่ากลับบ้านไปแล้ว
ไอ้ปุ๊กลับ ไปนะไปดูยาย
ดูแลยาย
น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ
อ๋อ นึกว่าไม่อยู่แล้ว ทิ้งเสียไว้คนเดียวแล้ว
ลูกปิดเทอม
อ๋อ
ไปดูยาย
อ๋อ
ปุ๊แฟนคลับ
อ๋อ
ดูทุกช่อง
เออ
แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้า ลุงป้าปลาร้านัวนะคะใส่ลงไปแล้วนะคะ
เอาคือได้ยินเสียงคือว่าท่านออกมา
อื
เออมากินกันเลย
ม
เป็นเห็ดคลิปอยู่เทิงๆหรือเปล่า
เออ นี่คือเอิญเสื้อห้าง เขามาเกินมาแล้วเนาะ ปลา
มืดนอนยังไม่ตื่นเลยมืด
ค่อยใส่ผัก
ลุงก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะ FC พอดีก็เพิ่งมาจากซื้อผลไม้กัน
ขับรถ2 วันเต็ม
วันนี้พี่สมก็มารับน้องหมาแล้วนะคะจะสุดใจหายเลยพี่น้องเอ้ย
ไปที่ 2 วันเต็มไปกรุงเทพ 3 วัน เมื่อวานก็ไปเยี่ยมลุงที่นครพนมอีก
นะ ต่อไปนะเราก็ไม่ได้ถ่ายแล้ว
ไปกี่คน
4 วัน
ไปกี่คน ไปหมดเลย
FC ก็คงจะคิดถึงถังเงินถังทองเนาะ
ไปแค่ 4
อ๋อ
เพราะปกติตื่นมาก็ถ่าย ถังเงินถังทองไง
อืม เออ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วพี่สมถ่ายแล้วเด้อ
อืม <laughs> ไม่ได้หาแล้ว
ไปเยี่ยม
ไปดูนะถ้าเขาโตขึ้นจะจำพวกเราได้ไหม
ไปเยี่ยมหมอ
ได้เขาจำกลิ่นได้เขาเก่งจะตายหมา
อ๋อ
น้องเก่ง
7 ปียังจำได้เลย มันดม มันรู้กว่าคนอีก
อืม
ซื่อกว่าคนอีก
อยู่แล้วถ้ามันจำเราได้เราก็ดีใจ
เรียกมันก็รู้แล้ว ถังเงินถังทอง
นี่ค่ะ